การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเร่งรีบแข่งขันกันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีศิละปะในการดำ,ำเนินชีวิตให้มีความสุขอารมณ์สบายเป็นศิลปะชั้นสูงในการดำเนินชีวิตที่มีความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและยังเป็นสิ่งที่สามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายง่ายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเพียงแค่เราทำใจให้หยุดนิ่งเฉยอย่างเบาๆสบายๆไว้ที่ศูนย์กลางกายภายในตัวของเราทำไปเรื่อยๆด้วยความพึงพอใจรักษาอารมณ์นี้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงอารมณ์สบายอย่างแท้จริงอันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงภายในอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายจะทำให้พบกับความสุขที่สมบูรณ์กระทั้งได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในยะชะมานสูตรว่า ยะจะมานานังมนุษสานังปุญญะเปขาณะปานินังกรวตังโอปะธิกังปุญญังสังเคทินนังมหาพลังเมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้มีชีวิตปรารถนาบุญบูชายอยู่กระทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในสงฆ์มีผลมากพวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐเพราะเกิดมาในช่วงที่พระพุทธศาสนากำลังเจเริญรลุงเรืองมีการขยายความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นปฏิรูปประเทศคือได้อาวาดเป็นที่สบาย บ้านเมืองก็ปราศจากศึกสงครามภัยร้ายแรงต่างๆก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนักข้าวปลาอาหารก็อุด,ดมสมบูรณ์ไม่ลำบากในการแสวงหาผู้คนในประเทศก็ยังมีศีลมีธรรมกันอยู่มากแต่ดูเหมือนว่าเวลาที่พวกเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองจะพบแต่การนำเสนอ เรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทำให้เกิดอาการวิตกกังวลหวาดระแวงภัยกันจนเกินเหตุอันที่จริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อว่าเรื่องราวดีๆและคนดีๆในประเทศของเราเนี่ยมีอยู่มากมายนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ได้นำมาเสนอให้เป็นข่าวทั้งที่ข่าวดีๆและคนดีๆ ควรให้ความสนใจมากกว่าและใจของผู้รับข่าวสารก็จะได้เยือกเย็นและสูงขึ้นฟังเรื่องรุ่มร้อนก็ร้อนใจฟังเรื่องดีๆก็สดชื่นเบิกบานสบายใจเช่นมีกลุ่มคนที่รักเพื่อนร่วมโลกจะรวมตัวกันทำพิธีเทเล่าเผาบุหรี่และตัดสินใจหักดิบ เลิกดื่มเลิกขายสุรายาเสพติดทุกชนิดอย่างเด็ดขาดมีหลายท่านเลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิตหลวงพ่อได้รับฟังข่าวดีเหล่านี้แทบทุกวันเลยฟังแล้วก็ปีติเบิกบานใจตามไปด้วยกิจกรรมเหล่านี้ได้จัดขึ้นทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ค่อยได้ถูกนํามาเสนอให้เป็นข่าวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบุคคลภายในประเทศยังถือว่ามีบุคคลเป็นที่สบายโดยเฉพาะเราได้เกิดมาในบุญญาเขตคือมีพระสงค์สาวกของพระผู้มีพภาคเจ้าให้เรามีโอกาสได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่เพราะบ้านเมืองปราศจากศึกสงครามร้ายแรงจะไปวัดฟังธรรมก็สะดวกสบาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอาศัยความเป็นผู้มีโชคดีนี้เนี่ยสแสวงหาบุญให้กับตัวเราเองหรือเปล่าเกี่ยวกับการทำบุญของชาวพุทธในปัจจุบันนี้หลวงพ่อสังเกตเห็นหลายท่านได้พยายามเที่ยวแสวงหาสถานที่ทำบุญกับประสงค์ตามวัดต่างๆโดยตั้งใจว่าจะไปทำบุญกับพระสุปฏิปันโน คือผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบพอได้ยินข่าวว่ามีพระอริยเจ้าที่ไหนก็ดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามวันข้ามคืนเพื่อจะได้ไปทำบุญกับท่านเพราะอยากได้บุญมากๆหลวงพ่อขอ,อนนโมธนาในกุศลเจตนาอันนี้ด้วยแต่ว่าอยากจะขอแนะนำเกี่ยวกับ การทำบุญเพิ่มเติมว่าเราควรเปิดใจให้กว้างเหมือนแม่น,น้ำที่พร้อมจะให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่มาอาบดื่มกินได้ทุกเวลาเราไม่ควรยำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งการถวายทานแต่ละครั้งควรตั้งกัลยาณจิตให้เป็นสังฆทานถวายเป็นของกลางแก่สง อย่างนี้ได้บุญมากกว่าเพราะเราไม่รู้ว่ารูบไหนท่านเป็นพระอระหันต์รูบไหนเป็นพระอริยเจ้าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลพระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสถามทารรก,กรรมิกะกระหบดีว่า ดูกรค้ะหาบดีท่านยังทำทานกับภิกษุสงฆ์อยู่หรือเปล่าก้าหาบดีได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย้ายทานอยู่เป็นประจำและในการให้ทานนั้นข้าพระองค์ให้เฉพาะในภิกษุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้บรรลุอรหัตมรรคักผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัดผู้ถือการเที่ยววินาศเป็นวัด ผู้ถือการนุ่งของผ้าบางสกูลเป็นวัดไม่ได้ให้กับภิกษุสงฆ์ทั่วไปพระพุทค์ทรงมีพุทธประสงค์จะทําความเห็นของท่านทานาบดีท่านนี้ให้ตรงจึงตรัสสอนว่าดูก่อนเครือหาบดีท่านยังเป็นกระหัตบริโภคกามอยู่ครองเรือนนอนเบียดเสียดบุตรและภรรยา ยังทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไล้ยินดีทองและเงินอยู่เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากว่าภิกษุเหล่านี้เป็นพระอระหันต์หรือเป็นผู้บรรลุอรหัตธรรมักถ้าไม่ปวรให้ทานเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพราะทานนั้นจะกลายเป็นปาติปุกคลิกทาน ซึ่งมีอน,นิสงส์น้อยกว่าการถวายทานเป็นสังฆทานดูก่อนเคลหาบดีแต่แม้ภิกษุผู้ถือธุด,ดงอยู่ป่าเป็นวัดถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดหรือบินาบาทเลี้ยงชีพเป็นวัดยังเป็นผู้ฟุง้งซ่านถือตัวจัดพูดพลามมีสติเลอะเลือน ไม่มีสัมชัญญะมีใจไม่ตั้งมัน่นมีจิตพรุ่งพลานไม่สำรวมอินทรีย์มาเป็นอย่างนี้ภิกษุรูปนั้นก็สมควรถูกตำหนิติเตียนแม้เทวดาก็ไม่สรรเสริญถ้าภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัดเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัว ไม่พูดพรามมีสติตั้งมัน่นมีสัมปชัญญะมีใจตั้งมัน่นมีจิตเป็นอารมณ์เป็นหนึ่งสโรมอินทรีย์เ็เป็นอย่างนี้ภิกษุนั้นพึงได้รับสารเสริญทั้งจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตาภิกษุผู้อยู่ใกล้บ้านเป็นผู้ฟุง้งซ่าน ไม่แต่งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องถูกตำหนิเหมือนกันสวนมิสูตรใดแม้จะพำนักอยู่ที่วัดใกล้บ้านไม่ได้เป็นผู้บินบาตเป็นวัดไม่ได้สมาทานทุด,ดงเขาวัดไม่ได้ถือผ้าบังสุคุลเป็นวัดแต่เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านสำรวมอินทรีย์ มีกายว่า,จาใจสะอาดบริสุทธิ์ก็สมควรได้รับการสรรเสริญภิกษุรูปนั้นเป็นทักเคนในยบุคคลอันเยี่ยมเมื่อทรงอธิบายให้เข้าใจอย่างดีแล้วก็ทรงตอกย้ำเพิ่มขึ้นไปอีกว่าดูก่อนเคลือหาบดีเชิญท่านทำบุญเป็นสังฆทานเถิดเมื่อท่านในสังฆทานอยู่ จิตจะเริ่มใสผู้ใดมีจิตเริ่มใสเมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะในฟังคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าแล้วทารุกรามิกะเครือหาบดีก็ททำตามพุทธโอวาททุกอย่างครัลละโลกแล้วก็ได้ไปเสเวยสุขในสวรรค์เห็นไหมจ๊ะ ประการที่จะถวายทานจำเพาะเจาะจงพระอริยเจ้าเจาะจงภิกษุผู้อยู่ป่าและอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไกลไกจะเปความคิดที่ยังไม่ค่อยจะถูกต้องนักเพราะถือว่าเป็นปาติปุรคลิกทานอยู่แม้จะมีเจตนาดีคืออยากได้บุญม,มากๆแต่ถือว่ายังไม่ถูกหลักวิชา เสิวนว่าในขณะที่เราให้ทานโดยไม่จเพาะเจาะจงอยู่นั้นโชคดีว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญคือทำกับผู้ได้เข้าถึงไตสรณคมก็ถือว่าเป็นบุญ,ญาลาบของตัวเราดังนั้นอย่ามัวดันดนหาพระอรหันต์หรือพระสุปฏิปันโนให้เสียเวลาเลยนะจ๊ะ บางคนหาทั้งชาติก็ไม่เจอเพราบุตรชนไม่สามารถร่วมรู้วาราจิตของพระอริยเจ้าได้มีแต่ผู้รู้กับผู้รู้เท่านั้นที่รู้ว่าบุคคลใดเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระแท้ทั้งภายนอกและภายในอเอาเป็นว่าพระสงฆ์วัดไหนก็ได้ จะอยู่ป่าเป็นวัตรจะพำนักอยู่ในเมืองหรือตามต่างจังหวัดอยู่วัดหลวงหรือวัดราดก็สามารถเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราได้หมดนั่นแหละขอเพียงเราตั้งจิตให้เป็นกลางถวายในสงฆ์ทั้งหลายรู้จงจึงตรัสบอกท่านพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เราไม่กล่าวว่า ปาติปุคลิกทานมีผลมากกว่าสังฆทานด้วยปริยายอะไรอะไรเลยสังฆทานเป็นประมุกของผู้หวังบุญสังโฆเวยจะตังมุข,ขังพระสงค์เนนแลเป็นประมุกของทายกผู้บูชายอยู่และประสงค์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนั้นเราเข้าใจหลักการทำบุญโดยไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอย่างนี้แล้วในขณะที่เราให้ทานก็ทำใจให้กว้างทำใจว่าเราให้ใสๆใสเอาไว้และตัวของเราเองก็ต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์โดยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งให้ได้ทุกวันทำตัวทำใจ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้ทุกๆคนนะจ๊ะแล้วเราจรึงจะได้บุญมากในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนุยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพปรนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ